อ๋อครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม ก็อดแบงค์เกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟ ของ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ เราเปลี่ยนภาคเอาไม่ได้นะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดเซิร์ฟมานะครับ เป็นตัวเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ล่างนะครับ วันนี้แต่วันนี้ก็จะมาเล่นกิจกรรมให้ดูนะครับ นี่นะครับ กิจกรรมก็ยากนะครับ ผมบอกเลยไว้ค่อนข้างนะ ไม่ค่อยหรอกมั้ง อันนี้ก็ ขอฝากโปรโมทกันนะครับ น้องก็พวกแอดครับ คนที่เห็นรูปที่ ไอ ดี ไอ ดี ท็อกนี่เดี๋ยวผมให้ไว้ ใต้ description กันเลยนะครับ ส่วนอยากใครสนใจที่อยากเข้าทีมผมก็ เฮ้ย อันนี้ผมก็เล่นมาตั้งนานแล้ว เล่นจนหัวร้อนเลยครับ ตายตอนใกล้แล้วจะจบแล้ว มีครั้งมีหลายครั้งแล้วผมตายแถวนู้นเต็มเลย บอกแอดเขานะครับ ถ้าเสียงผมเปลี่ยนไปขออภัยด้วยครับ เฮ้ยเจ็บคอ ข้างหน้าผมอาจจะสตรีมสดก็ได้นะครับ สตรีมสดนี่ก็น่าจะเป็นเซิร์ฟ เซิร์ฟนี่เซ็กซินเนี่ยครับ นี่นี่ก็แอดนะครับ แอด อยู่มันอยู่ โอ้ย ตาย ฮ่าฮ่าตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว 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 อย่าไปหลงเชื่อนะ กิจกรรมที่มันเล่นกัน ลืมดูทาง ถ้าได้ยินเสียงอะไร ไปก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปที่เพิ่งผมลงไป เมื่อตะกี้นี่เองนะครับ แล้วผมเล่นผ่านด่านกิจกรรมนี้เสร็จผมก็จะจบคลิปนะครับ เฮ้อ ลืมดูทาง ลืมดูทางพระเจ้า อะไรเนี่ยอืมผมกากมากเลยอะ แต่ว่าเล่นแบบออนดอยอะ อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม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 เฮ้ย อะไรเนี่ย ตื่นเต้นเลยครับ แต่ถ้าผมเปิด ถ้าผมเปิดท้องนี่ ถ้าผมเปิดเสียงของท้องนี่จะ ได้ยินกัน จะได้ยินเสียงผมกันไหมเนี่ย โอ้ของใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์นะเดี๋ยวผมจะโอ้ย ผมจะเปิดเสียงแล้ว ผมเงียบก็ฟังเสียง แอดของเซิร์ฟนี้กันเลยนะครับ
มาแล้วครับ ฟู ไปเลย
พี่นิกพี่นิกสามารถเอาคนเข้ากิลด์ได้ไหมกิลด์ผมเนี่ย
พี่เหรอ
ใช่
คนเข้าคิวเหรอ่ะเดี๋ยว
โอ้ยแหลก
อ่า
ลองดูนะ
เอา Z A N A อ่ะ Z A N A ห้าห้าห้า Z A N A Z A ห้าห้าห้า
ชวนคนเข้าทีม ที เอ็ม
โอ้
ทีมผมทีมผมทีมผมเอาทีม
เฮ้ยเอ้ย
ทีม ไอเอ็น
ลืมดูลืมดู
วี ไอ ที อี ชื่อทีมอะไรนะจุดจุดดิ
เอ่อ ไอ Z A เนี่ยเดี๋ยวเราเขียนชื่อมันให้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ชื่อชื่อกิวชื่อ
เนี่ยเนี่ย
ต่อไปผมจะได้แบบระวังเลยนะครับ
กิว ชื่อกิว เองยังไม่มีกิวไม่ใช่เหรอ อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยกิลด์เนี่ย
อ่ะ
เนี่ยชื่อกิลด์ Never Die
ลองดูนะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้หรือเปล่าอ้าว
โอเคได้แล้ว
กูยังไม่ทำอะไรเลย
ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นของฟ้านะครับ พูดไม่ได้ไม่จำเป็นที่ต้องปิดไมค์ด้วยนะครับ
อ๋อคือเองเองจะเข้าเหรอ
ไม่เอาเอาคนอื่นเข้ากิลด์ผมเนี่ยเพราะว่าไอหัวกิลด์มันไม่อยู่
โอ้โหอะไรเนี่ย ผมนี่อ่อนไดจริงๆ ผมนี่จะเอาจริงแล้วนะครับ
เนี่ยผมเขียนชื่อมันให้นะ
เล่นนะครับเอาจริงเหรอ มันสมัครไม่ได้นะ มันต้องสมัครใน Google ในเว็บเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เว็บโหลดไว้นะครับ สมัครกันได้ มันจะอยู่ขวามือเลยนะครับ
ไม่ได้นะ เรื่องกิวนี้ ไม่ได้
อืม
เอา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 
อืม
มีใครได้หรือยัง
ตรงบันไดยากอะพี่มิกผมตกอีกแล้ว
บนไดยากเหรอบนไดง่ายนะ
ผมตกอีกแล้ว
เนี่ยดูดิพี่โดดรวยดู แค่เนี้ย
แอดเขา
ผมตกบันไดอะ
บินได้นะครับ ก็เลย
<laughs>
อืมดูเทพนะครับ
ฝึกฝึกฝึก
โอ้ย อะไรเนี่ย
เดี๋ยวคนเยอะกว่านี้พี่ทำยากกว่านี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวผมถึงเดี๋ยวผมบอกว่า
รอเน็ตแอดดีๆพี่ยากกว่านี้
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวมันยาวนะครับ อันนี้รอบไปเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ
เอ้า ทำไมคนนี้
อันนี้มาแล้วครับต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ
แต่ผมไม่มีตังค์พี่นิก ขอโพลหน่อยดิ
ก็จะมาได้นะครับ
ผมจน
พันห้าเห
ตรงนี้
มากพี่นิก
รอ
เล่นไม่เล่นเฮ้ย เฮ้ย กดผิด อือหือ
ตรงตรงเสาเสาตรงไหนวะ
อ่อนดอย
ตรงเสา อ๋อเสาตรงนี้เหรอ
อ่อนดอย
เนี่ยตรงเนี้ย
พีพีพีไหมอ่ะ
เปลี่ยนให้ลาวคนเรามันได้เพลงนี้
ต้องพีพีต้องไปกันนะ เฮ้ย ต้องพีพีอยากเว้ยอยากเว้ย
อืมอันนี้พี่เอาสี่บล็อกนะ
ไม่งั้นกว่า
สามบล็อกเอาไม่ใช่สี่บล็อกไปสามบล็อก พี่ไปพี่จะเทตรงนี้
เรามาเล่นกิจกับไม่มีใครพีไปพีพีเลยนะ
พี่ไป ตรงนี้ได้นะเอาไม่ได้
เขามาเล่นกิจกรรมอ่ะ เฮ้ย
ปุ๊บ ได้ไหมลองมาเทสดูคนนี้ฟุกเทสดู
คลิปนี้จะเอาสัก ไม่กี่นาทีนะครับ
โฟกนะไม่ใช่โฟกนะ
ผมจะเล่นเอาแบบฟุกๆก่อนนะครับ
ฟุกฟุกไงพี่พี่เรียกฟุก
เอ้ยอ่อนดอยรูปหล่อเว้ย
เอาตกไปเฉย
เอออยากได้บวกสามสิบ
รอรอรอเน็ตแอปดีๆแล้วก็คนแน่นกว่านี้ก่อน อยากได้วงสิบห้า
นั่นไง เอ้ย
เติมครับไม่เท่าไหร่
ถ้าผมกระโดดแพ้อีกรอบนึงผมขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ
แล้วถ้าอยากได้บวกสามสิบแล้วพี่นิก
เดี๋ยวมันนานนะ
บวกสามสิบเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะอัดอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ
ต้อง ก็อย่างที่บอกต้องรอเน็ตแอปเปลี่ยนก่อนแล้วก็ คน รอรอเซิร์ฟโปรโมทไงคนเยอะๆก็ ดาบมันขึ้นแต่ว่ายังไงก็ไม่เกินร้อยแน่นอน ถ้าเกินนั้นก็เกรียน
ไม่ เกินเกิน
เฮ้ยเกินเกรียน
แอดบอกแล้วเกิน
มันไม่เฮ้ย
ผมจะบอกในแกนะ
ต้องฆ่าแอดซะ
แอดบอกผมจริงๆพี่แอดบอกผมจริงๆ
ต้อง ต้องฆ่าแอดซะแล้ว
ผมโกหกเมื่อกี้อ่า อันสุดมันก็แค่ ห้าสิบอะนะ ได้สุดๆนี่มัน ไอ เค เค ซี ครับ
เยอะเกินนี่ก็ไม่ไหวนะกูบอกไว้ก่อน ใครได้ แบ็คแบ็คไอ้บิ๊กเดย์ บอกลาคนที่ดูผมอยู่ อ๋อ ไหนอ่ะ คนอยู่ไหนอ่ะ คนอยู่ไหนครับนี่นี่เออบอกลาไป บ๊ายบาย คุณไม่ผ่านกิจกรรมครับ
เราจะปิดคลิปเลยนะครับ เราจะปิดคลิปแอดบอกว่าบ๊ายบายอ้าว
มามามา
เฮ้ย
เดี๋ยวแอดเล่นด้วย
เฮ้ยแอดขี้โกงเว้ย อือหือแอดทำเลยอ่ะเออเขานี่เชื่อเราดีแอดอีกอ่ะเออ
แอดตกครับถ่ายคลิปไหมไม่ต้องถ่ายนะ ถ้าถ่ายคลิปนี้
เนอะ
กิจกรรมคิววันเสาร์เวลาเวลาวันเสาร์ประมาณเย็นๆครับสามโมงสี่โมง บ่ายสองก็ได้ หรือว่าบ่ายหนึ่ง
ค่าค่าซ่อมของคนละห้าพันนะครับอ่าหรือจะเอาคนละหนึ่งหมื่นได้นะครับถ้าไม่พอใจ
ไปแล้วครับ
อ่าหนึ่งแสนก็ดีนะครับอ่าโอเค
หนึ่งหนึ่งแสน
ประกาศแค่นี้แหละ
เออ
เติมบัตรส้มดีกว่ามั้ง
เอาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ
อ่าผม วันนี้บริการพิเศษจากการซ่อมของครั้งละห้าพัน วันนี้พิเศษนะผมคิดสองแสน
เอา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 
แพงโคตร
เอาดีๆแบ็คแบ็คดีๆเอ้ยไอ้บิ๊กบิ๊ก
สองแสนผมมีตัง
ดีๆนะเว้ย
เออเริ่มบอกราคาจริงก็ห้าพันแหละใครจะซ่อมก็
ผมมีตังสามสิบ เออ
เออ
ที พี เอมา ยกเว้นแวนแวนฟรีนะ
เจ้าเอ้ย
ไปแล้ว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 
มีสาม
ได้แล้วแน่นอนที่หนึ่งหรือที่สามก็ไม่รู้นะผมว่า เลือกให้ถูกนะครับ ไปแล้ว
ใครตีวะเนี่ยเออ
มาแล้วครับที่หนึ่งหรือที่สามทางไหนกันเลย ไปแล้วครับทางนี้ปิดครับ เราจะไปดูกัน เราไม่ให้ดูห้ามบอกคนในเซิร์ฟนะ
เราจะไม่ขี้โกงอะไรทั้งสิ้นครับ
ห้ามบอกห้ามบอกเดี๋ยวพี่จะไปให้ของรางวัลเอง พี่ขอปิดหน้าจอ ที่เท่าไหร่เอ่ย
อืม
ที่เท่าไหร่เอ่ยอ้าว โอ้ย โอ้ยกูบอกว่ามึงอย่าบอกอย่าบอก
กดผิดบ่อย
โชคร้าย โชคร้ายใช่ไหมอ๋อ
เราจะลองชนะให้ดูนะครับ
โชคร้ายจริงหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
โชคร้ายจริงหรือเปล่า
เอาเฮ้ย
อย่าเลยอย่าเลยพอ
สอง
เราจะบอกให้แอดมาดูเรานะครับ
ส่งกลับสปาครับ กลับไปครับแน่
เอ้า